สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ กินข้าวเพิ่งแล้วพี่น้องนะครับผม ลาบเป็ดกับต้มเป็ดนะท่านผู้ชม FC แฟนคลับทั้งช่องกระถามเขามาหลายนะครับ ฝันเป็นจริงมาหรือยังนะครับ มาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ได้มาตั้งแต่เช้าแล้วครับผม แต่ว่าบ่าวเฒ่าเดินทางออกไปข้างนอกนะครับผม ยังทันได้ลงให้ FC เอานะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้เด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ชุด 3 ตัวนะครับผม เข้า 95 นะครับ ตัดมาละเข้า 95 เพิ่นตัด 95 ให้ตรงๆนะครับ ชุด 2 ตัวที่ลงให้ต่องวดบ่เข้านะพี่น้องเนาะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ ขอบคุณฝันเป็นจริงนะครับ ก็ขอบคุณ FC แฟนพันธุ์แท้ที่เพิ่นส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้มาแล้วด่วนๆนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะลงให้ด่วนๆนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ได้มาแล้วพี่น้องนะครับ พอดีไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่มานะครับผม เพิ่นว่าเลขปู่นะครับ เจอปู่แล้วนะครับ <laughs> ก็เลยพอดีกินข้าวแลงอยู่ปุ่นนะท่านผู้ชม เอาไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ฝันเป็นจริงนะครับ ชุด 2 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ชุด 2 ตัวนะครับ ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าชุด 3 ตัวยังทันได้มานะครับ รอโค้งสุดท้ายนะครับผม ชุด 3 ตัวได้แม่นพี่น้องนะครับผม เพิ่นว่าใบนี้ใบจริงนะครับ เอานะครับ เข้าไปชม เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะครับท่านผู้ชม FC เพิ่นส่งมาให้นะครับ จะไปให้เด็กน้อยที่อยู่นำบ้านยายน้อยนะพี่น้อง มีชุดนักเรียนแน่นะครับ เสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวไปหายายน้อยก็จะได้นำไปเพิ่นนะครับ เพราะว่ามีเด็กนะครับ เพิ่นว่าถ้ามีเสื้อผ้าพอใส่ได้นะครับ ก็บ่แม่นเสื้อเก่านะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ส่งมานะครับ เดี๋ยวไปหายายน้อย จะเอาไปให้ยายน้อยเด้อนะครับผม สาธุบุญนำครับ ให้เฮงๆรวยๆ เอาไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นนะครับชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวงวดที่ผ่านมานะครับ 95 ตรงๆนะครับ ชุด 2 ตัวบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวไม่เข้านะครับผม อันนี้ชุด 3 ตัว 95 ตรงๆ ของแท้ฝันเป็นจริงนะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้ว ส่งมาให้ตั้งแต่ตอนเช้าพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าออกเดินทางนะครับ อยู่ทางนอกก็เลยบ่ได้ลงให้นะครับท่านผู้ชม เอามาฟังมาเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามดึกนะครับผม 2 ทุ่มจะ 3 ทุ่มแล้วครับ พอดีเพิ่งไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่มานะครับ ไปกินข้าวแลงอยู่พุ่นนะครับ เพิ่นว่าพ้อปู่แล้วนะครับ เจอปู่แล้วนะครับ ที่ตลาดครับผม มื้อนี้เพิ่นไปลงนะครับ ขายลอตเตอรี่อยู่ตลาดนะครับ ก็เลยไปถามเพิ่นว่าเจอปู่บ่นะครับ แล้วก็กินข้าวแลงอยู่พุ่นนำพี่น้องนะครับผม <coughs> ได้มาแล้วนะครับผม ฝันเป็นจริงนะครับ เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ เป็นใบแท้ใบจริงนะพี่น้องเด้อนะครับ เป็นชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวยังท่านใดมานะครับ ขอบคุณนะครับ ให้เครดิตเพิ่นนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ขอบคุณฝันที่เป็นจริงนะครับผม และก็ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับตัวยงฝันเป็นจริงที่เพิ่นส่งมาให้นะครับผม เป็นชุด 2 ตัว <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับ ชุด 2 ตัวไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุด 2 ตัวไม่เข้านะครับ เข้าชุด 3 ตัวที่บ่าวเฒ่าลงให้โค้งสุดท้ายนะครับ เข้าชุด 3 ตัวนะครับ 915 นะครับ เพิ่นกะตัดให้ 15 19 95 แล้วก็มี 05 นะครับ เข้า 95 ตรงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ฟังบ่าวเฒ่าเว้านำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าให้มันได้ครบกำหนดเวลานะครับท่านผู้ชม ผู้ใดอยากมักเบิ่งเร็วก็รีบไปเอานะครับ บ่าวเฒ่าก็เว้าไปนำแน่นะครับผม เฮ็ดให้มันได้เวลานะท่านผู้ชมเนาะ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดว่าก็บ่เป็นหยังหรอกครับ บ่าวเฒ่าบ่ว่าก็ขอบคุณหลายๆ ที่ชมนะครับท่านผู้ชม เว้าไปแน่เพราะให้มันได้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งเร็วก็รีบไปเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเอฟซีเพิ่นเข้าใจนะครับเนาะ การทำคลิปนะครับก็ต้องทำให้ได้เวลานะครับท่านผู้ชม บ่แม่นปึ๊บถ่ายเลยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับ <coughs> ได้มาแล้วนะครับ เพิ่นส่งมาให้ด่วนๆ เป็นชุด 2 ตัวเป็นใบจริงนะครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ โอ้ เลขงามพี่น้องนะครับ 09 14 19 นะครับผม มี 3 คู่ 09 14 19 นะครับ ของแท้ให้สังเกตที่ด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือจะเขียนคำว่าหน้ามานะครับ หน้ามาเพิ่นให้มา เน้นให้ 2 ตัวคือ 14 กับ 19 นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ สำหรับฝันเป็นจริงที่ทุกคนรอคอย เป็นใบจริงใบแท้เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วชุด 2 ตัวบ่เข้า นะครับ เข้าชุด 3 ตัวนะครับ เข้า 915 เพิ่นตัดให้ 95 ตรงๆ นะครับ มี FC แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับผม พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันนะครับ บ้านเลขที่ที่เพิ่นอยู่กับลูกสาว บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ บ้านเลขที่ 19 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่เพิ่นฝันว่าท้าวเวสสุวรรณโนองค์ใหญ่มายืนนะครับ กระทืบเท้านะครับ ย่ำเท้าอยู่หน้าบ้านนะครับ บ้านเลขที่ที่เพิ่นอยู่กับลูกสาว บ้านเลขที่ 19 <laughs> นะครับผม ได้มาแล้วนะครับ พอดีคอมเมนต์มาหลายพี่น้อง บ่าวเฒ่ากะตอบบ่หมดนะครับเนาะ หาผู้ใดได้ชมคลิปนี้นะครับ บ้านเลขที่ 19 เด้อพี่น้องเด้อ หาได้โชค สังเกตนะครับ เลขนี่ตรงกันนะครับ กับฝันเป็นจริงนะครับ 19 นะครับ ความฝันบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าลงให้ตั้งแต่ต่องวดก็ตรงกันนี่พี่น้อง 509 กับ 915 นะครับ ก็ตรงกับบ่าวเฒ่าทั้ง 09 ทั้ง 19 นะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ 1 มีนาคม 09 14 19 หน้ามา 14 กับ 19 นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับผม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ ชุด 2 ตัว 62 64 61 นะครับ ชุด 3 ตัว 915 15 19 95 05 มา 95 ตรงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 ได้มาแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอครับ ของแท้นะครับ อันนี้เป็นใบแท้นะครับผม 09 14 19 นะครับ หน้ามา 14 19 ท่านผู้ชม นี่ครับผม แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวเฒ่าบ่เขียนให้นะครับ เพิ่นให้มาจังใดก็ลงตามนั้นนะครับ ใบแท้ฝันเป็นจริงนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนะครับ ขอบคุณฝันเป็นจริงนะครับ ขอบคุณ FC ฝันเป็นจริงนะครับ ขอบคุณแฟนพันธุ์แท้ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ เพิ่นก็ส่งมาให้ตั้งแต่เช้าๆ พี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าบ่มีเวลาลงให้นะครับ เพิ่งกลับมาตอนค่ำๆ นะครับ กินข้าวแล้วก็ลงให้นะครับ ก็จะลงให้ FC ได้ชมกันนะครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ ฝันเป็นจริงชุด 3 ตัวยังไม่มานะครับ ชุด 3 ตัวเด้อจะแม่นท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวจะแม่นนะครับ นี่งวดที่แล้วเนี่ย ชุด 3 ตัวแม่นจริงๆ นะครับ พี่น้อง เห็นชัดบ่ นี่ อันนี้แสงส่องนะพี่น้องเนาะ แสงไฟส่องนะครับท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวจะแม่นนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวบ่เข้านะครับ นี่ชุด 3 ตัวของงวดที่ผ่านมา 95 ตรงๆ เอานี่ครับ ชุด 2 ตัวบ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้นะครับ ชุด 2 ตัวก็เคยเข้าตรงๆ มาแล้วนะครับ 09 14 19 แคปหน้าจอหน้ามา ของแท้สังเกตหน้ามาพี่น้อง 14 กับ 19 ตัวเน้นนะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ฝันเป็นจริงได้มาแล้วด่วนๆนะครับ สามคู่นะครับ ชุด 3 ตัวรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้มากก็จะฟาวลงให้นะครับผม ชุด 3 ตัวรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุด 3 ตัวเพิ่นว่าก่อนวันออก 1 วันนะครับ คืองวดที่แล้วนะครับ เพิ่นก็ได้มาก่อนวันออก 1 วันนะครับผม <coughs> กินข้าวเพิ่งอิ่มพี่น้องนะครับ <laughs> ลาบเป็ดนะครับผม ลาบเป็ดบ้านเฮาต้มนะครับ คิดอยากนะครับ โดนๆกินเทื่อดอกพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าจะมักอาหารที่กินง่ายๆนะครับ ป่นปลาเป็นสิครับ ซุปบะเขือเป็นสิไหมครับ กินเนื้อกินหยังหลาย ไก่นี่ก็ไก่ย่างเอาไหมพี่น้อง ไก่บ้านย่างเป็นสินะครับ ซุมื้อนี่นะครับ กินพวกเนื้อพวกหยังหลายไก่ย่อยยากนะครับเนาะ อายุหลายขึ้นแล้ว <laughs> เอานะครับ ใบแท้เด้อพี่น้องเด้อ ใบแท้นะครับ เพิ่นว่าให้สังเกตคำที่มี จะมีคำว่าหน้ามานะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ สามคู่นะครับ 09 14 19 นะครับ หน้าเน้นนะครับ หน้ามานะครับ ก็คือตัวเน้นเพิ่น 14 กับ 19 นะครับ ใบแท้ให้สังเกตนะครับ ให้สังเกต จะมีคำว่าหน้ามานะครับผม ชุด 3 ตัวรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <coughs> อากาศร้อนพี่น้อง โอ้ นะครับผม เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ช่วงกลางวันนี่บ่าวเฒ่าจะเดินทางนะพี่น้องเนาะ ครับ จะกลับมาบ้านตอนเย็นๆนะครับผม ฮ้อน ออกข้างนอกฮ้อนพี่น้อง <laughs> จังใดก็ดูแลสุขภาพนะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับท่านผู้ชมนะครับ บางท่านก็ว่าบ่าวเฒ่าเว้าหลาย เว้าวนไปวนมาอยู่นั่นแหละนะพี่น้อง ก็เว้าคำเก่าแน่นะครับเนาะ ครับ ก็เฮ็ดให้ไม่ เว้าให้มันได้เวลานะครับท่านผู้ชม ผู้ใดอยากเบิ่งไวๆก็รีเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าบ่ว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม อยากให้ได้โชคพี่น้อง อยากให้ได้โชคนะครับเนาะ เอานะครับ ชุด 3 ตัวรอนะครับ ก่อนวันออก 1 วันนะครับ แอดมินบ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง คือหยังเข้าตานี่แหละครับผม นะครับผม ให้เฮงๆให้รวยๆนะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ